อ่ะจากสงครามยูเครนผมว่าจะพามาดูสถานการณ์ในพม่านะครับเรายังคงมีสถานการณ์ในพม่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ชวนคุยกันเป็นประจำทุกวันพยายามจะนำเรื่องนี้มาชวนคุยกันทุกวันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่มีใครปฏิเสธแล้วว่าเกี่ยวข้องกับประเทศไทยมากที่สุดเลย ในวันนี้เราจะพาไปดูความเคลื่อนไหวของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐประหารของพม่าครับปรากฏว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาเดินทางไปยังเชียงตุงเพื่อเปิดหอหลวงจำลองที่เพิ่งมีการสร้างมาใหม่หลังจากหอหลวงหลังเดิมถูกรัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนระเบิดทิ้งจนกลายเป็นชนวนความไม่พอใจให้กับคนเชียงตุงอย่างรุนแรงครับ โดยภาพที่เห็นนี้ เป็นภาพเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกอุโสมินอ่องหล่ายเดินทางไปยังเมืองเชียงตุงรัฐฉานเพื่อร่วมพิธีเปิดการสร้างหอหลวงแห่งใหม่ซึ่งจะถูกนำมาใช้เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นโดยมีญาติของเจ้ารัตนก้อนแก้วอินแถลงให้การต้อนรับซึ่งเจ้ารัตนก้อนแก้วอินแถลงเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นผู้ดำริให้สร้างหอหลวงเชียงตุงขึ้นมาทดแทนหลังเดิม ก็คือเป็นผู้สร้างหอหลวงเชียงตุงหลังเดิม นั่นแหละครับมีการดำริให้ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมที่ทันสมัยในขณะนั้นมีการนำผู้เชี่ยวชาญอินเดียมาร่วมออกแบบทำให้อาคารหอหลวงเชียงตุงมีความผสมผสานระหว่างอิทธิพลยุโรปกับอินเดีย ในเอกสารของรัฐบาลทหารพม่าที่มีการเปิดเผยออกสู่สาธารณะระบุว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายเดินทางไปเปิดอาคารหอหลวงจำลองแห่งนี้ได้พูดคุยกับทายาทของเจ้ารัตนก้อนแก้วอินแถลงรวมถึงประชาชนทั่วไปบอกว่าการอนุรักษ์อาคารเก่าถือว่ามีความสำคัญต่อการรักษามรดกทางชาติพันธุ์ที่หลากหลายของประเทศอีกทั้งยังเป็นการให้เกียรติต่อมรดกที่รุ่มรวยของชาติ อย่างไรก็ตามข้อสังเกตหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือในการแถลงของรัฐบาลทหารพม่าไม่ได้ให้ปูมหลังทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกด้านหนึ่ง ที่ในข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้วหอหลวงเชียงตุงหลังเดิมนั้น ถูกทำลาย ด้วยการระเบิด โดยรัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนที่นำโดยพลเอกอาวุโสตานช่วยเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับโดยรัฐบาลทหารพม่าชุดนั้นนอกจากจะระเบิดอาคารหอหลวงเชียงตุงหลังเดิมแล้วยังเอาสถานที่ตั้งเดิมของหอหลวงไปให้เอกชนเช่าแล้วก็กลายเป็นโรงแรมนิวเชียงตุงซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นโรงแรม Amazing เชียงตุง การกระทำของรัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนทั้งการระเบิดหอหลวงเชียงตุงหลังเดิมแล้วก็นำที่ดินไปให้เอกชนสร้างเป็นโรงแรมเนี่ยถือได้ว่าสร้างความโกรธแค้นให้กับคนท้องถิ่นเป็นอย่างมากนะครับหลายคนมองว่านี่เป็นการกระทำของรัฐบาลทหารพม่าที่ไม่ต่างจากการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีและจิตใจของคนท้องถิ่น โดยในช่วงที่รัฐบาลทหารพม่าย้อนกลับไปในช่วงที่เป็นรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งที่นำโดยนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่าเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็มีความพยายามเคลื่อนไหวโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากญาติของเจ้ารัตนกอแก้วอินแถลง ที่ต้องการที่จะหาทางรื้อฟื้นหอหลวงเชียงตุงที่ถูกรัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนระเบิดไปนะครับ ก่อนที่จะมีความพยายาม ตามมาในช่วงหลังการรัฐประหารของพม่าก็ยังมีความพยายามอยู่แล้วก็มีการออกมาแสดงความจำนงของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายที่จะมีการสร้างหอหลวงจำลองแห่งนี้และก็นำไปสู่การจัดสร้างเสร็จมีพิธีเปิดในวันนี้นะครับหลายฝ่ายก็เลยตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นความพยายามเอาใจประชาชนในรัฐฉานหรือแม้กระทั่งในเชียงตุงให้อยู่ฝ่ายเดียวกับรัฐบาลทหารพม่าหรือไม่ รายงานของเว็บไซต์อิราวดีสื่อภาษาอังกฤษเกี่ยวกับพม่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสถานที่ใช้สร้างอาคารหอหลวงแห่งใหม่ที่เห็นในภาพนี้นะครับ เอาเข้าจริงแล้วไม่ได้ตั้งอยู่ในสถานที่ของหอหลวงเดิมครับเนื่องจากสถานที่เดิมนั้นอย่างที่บอกไว้ว่ายังติดสัญญาเช่าทำโรงแรม Amazing เชียงตุงซึ่งเอาเข้าจริงผู้ที่ดูแลโรงแรม Amazing เชียงตุงเนี่ยมีชื่อว่าอองเมียวมินดินซึ่งก็เป็นอดีตนักเรียนที่เคยเรียนกับภรรยาของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่อยู่หน้าฉากธุรกิจครอบครัวของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายด้วย นี่ครับ นี่ก็คือการกลับมาสร้างใหม่ของหอหลวงเชียงตุงที่ถูกรัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับสองห้าสามสี่เป็นรัฐบาลทหารพม่าที่นำโดยพลเอกอาวุโสตานช่วยระเบิดทิ้ง แล้วก็เอาที่ไปสร้างเป็นโรงแรม หลังจากนั้น รัฐบาลทหารพม่าชุดก่อนโดยพลเอกอาวุโสจันช่วยเนี่ยก็ยังดำรงตำแหน่งเรื่อยมาจนกระทั่งช่วงทศทศวรรษที่สองพันหลายคนจำกันได้ใช่ไหมครับมีการ พยายามเปลี่ยนผ่านมีรัฐบาลกึ่งพลเรือนของพลเอกเต็งเส่งมีการจัดทำรัฐธรรมนูญปีสองพันแปดมีการเลือกตั้งจนได้รัฐบาลนางองซานซูจีก็มีความพยายามในการรื้อฟื้น จนกระทั่งเกิดการรัฐประหารความพยายามในการรื้อฟื้นก็ยังอยู่แล้วดูเหมือนว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็ ทำตามข้อเรียกร้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อเรียกร้องของผู้ที่มีการสร้างครับจนเกิดกลายเป็นว่า เอ๊ะนี่เป็นการซื้อใจเอาใจกันหรือไม่ แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์ในพม่าภาพใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตในพม่าแล้วก็ท่าทีจากนานาชาติเนี่ยนะครับผมคิดว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าใครติดตามเรามาโดยตลอดนี่นะครับ เราได้เห็นท่าทีที่สำคัญของหลายฝ่ายที่ดำเนินไปดูเหมือนจะเป็นทิศทางระนาบเดียวกัน ก็คือดูมีความพยายามหาทางแก้วิกฤตในพม่ามากขึ้นจากบรรดานานาชาตินะครับภาพที่เราได้เห็นในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็คือภาพของอดีตผู้นำชาติอาเซียนสองชาติ คนหนึ่งก็คือสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา ไปหารือกับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ผ่านระบบผ่านระบบ video conference อีกภาพหนึ่งที่นำมาสู่กระแสฮือฮาในบ้านเราด้วยก็คือกระแสข่าวว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรพูดคุยกับผู้แทนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีจุดยืนต่อต้านรัฐบาลทหารพม่านะครับ ซึ่งกรณีของคุณทักษิณเนี่ย ตอนนี้วันนี้ไม่ใช่กระแสข่าวแล้วนะครับ เพราะว่ามีการออกมาพูดถึงโดยลูกสาวของอดีตนายกทักษิณเอง โดยในวันนี้เลยครับ คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงกระแสข่าวกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ไปพูดคุยกับตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ในพม่า คุณแพทองธารบอกว่าคุณทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนไทยคนหนึ่งที่เชื่อว่ามีความห่วงใยบ้านเมืองอยู่เสมอ แม้ว่าจะไปอยู่ที่ต่างประเทศเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงพี่น้องคนไทย อะไรที่ช่วยได้ก็ต้องช่วย ซึ่งเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็คิดแบบนี้เช่นกันว่า ถ้ามีสิทธิ์ช่วยได้ก็จะช่วยคนละไม้คนละมือ คุณแพทองธารบอกว่าคุณทักษิณสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อประเทศเพื่อนบ้านมาโดยตลอด ซึ่งไทยเองเนี่ยก็มีชายแดนติดกับพม่าถึงกว่า สองพัน กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็อยากให้เกิดความสันติ ซึ่งปัจจุบันคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่สมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการปราบปรามยาเสพติด ซึ่งก็มีโอกาสที่ได้รู้จักกับทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อย รวมไปถึงทหารของพม่า จึงยังมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่ ซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ได้สร้างเอาไว้ ฉะนั้นความเป็นห่วงประเทศได้มีการพูดคุยอะไรเป็นเพียงเพราะอยากมีส่วนร่วมในการช่วยประเทศไทยเท่านั้น ส่วนจะประสบผลสัมฤทธิ์มากน้อยแค่ไหน ตนก็ยังไม่ทราบรายละเอียด เพราะว่ายังไม่ได้คุยกับคุณทักษิณ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นความพยายามก็ว่าได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณแพทองธารออกมายอมรับแล้ว ก็คือคุณทักษิณน่าจะไปคุยกับฝ่ายชาติพันธุ์ในพม่าจริง เพราะฉะนั้นคำว่ากระแสข่าวเลิกใช้ครับ คุณทักษิณไปคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์จริง และถ้ามองภาพกว้างไปกว่านั้น ความพยายามในลักษณะนี้ไปคุยกับฝ่ายต่อต้าน ไปคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นมิติใหม่นะครับ หลังจากในช่วงที่ผ่านมาทุกฝ่ายพยายามหลีกเลี่ยง หรือใช้วิธีคุยกันหลังฉาก ไม่มีการกระตกกระตาก ไม่มีการหลุดออกมาเป็นข่าวแบบนี้ แล้วก็เป็นทิศทางที่ไม่ใช่แค่ไทย ผ่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณเพียงคนเดียวนะครับ ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะเริ่มขยับไปคุยกับกลุ่มชาติพันธุ์ ฝ่ายต่อต้านการรัฐบาล ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า เพราะว่าล่าสุดมีรายงานจากสื่อญี่ปุ่นครับ ชี้ว่ามีความพยายามจากญี่ปุ่นในการเข้าหากลุ่มชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ามากขึ้น โดยเป็นความเคลื่อนไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง เรื่องนี้เป็นรายงานมาจากนิเคอิเอเชียสื่อญี่ปุ่นครับ เปิดเผยว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานิปปอนฟาวเดชั่นมูลนิธิการกุศลของญี่ปุ่นที่นำโดยนายซักซาคาวะโยเฮผู้แทนพิเศษของรัฐบาลญี่ปุ่นด้านการปรองดองแห่งชาติในพม่าและประธานนิปปอนฟาวเดชั่นปรากฏว่าประธานนิปปอนฟาวเดชั่นและก็ผู้แทนพิเศษ ของรัฐบาลญี่ปุ่นด้านพม่าเนี่ยนะครับได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็นัดหมายหารือกับผู้แทนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์แปดกลุ่มที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่านิปปอนฟาวเดชั่นแทบจะเป็นกลไกที่ทางการญี่ปุ่นพยายามใช้ขับเคลื่อนการสร้างสันติภาพในพม่าหลังการรัฐประหารมีการใช้นิปปอนฟาวเดชั่นมาตั้งแต่แรกๆเลยครับโดยอาจบอกได้ว่าเป็นกลไกอย่างไม่เป็นทางการที่ทำงานใกล้ชิดกับรัฐบาลญี่ปุ่นในเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับพม่าตั้งแต่ความรุนแรงหลังการรัฐประหารไปจนถึงเรื่องโรฮิงญาก็เป็นบทบาทของนิปปอนฟาวเดชั่นเป็นกลไกอย่างไม่เป็นทางการที่มีการร้อยเชื่อมโยงกับรัฐบาลญี่ปุ่น ซึ่งในตัวของคุณซาซาคาวะโยเฮเนี่ยนะครับผู้แทนพิเศษของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยด้านพม่าเนี่ยนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็กลายเป็นบุคคลที่เดินทางเข้าไปในพม่าบ่อยมากมีรายงานระบุว่าคุณซาซาคาวะโยเฮเนี่ยเดินทางเข้าประเทศพม่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รายงานของนิเคอิเอเชีย ยังตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับบอกว่าทางการญี่ปุ่นดูเหมือนจะมีท่าทีขยับเข้าไปใกล้ฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์มากขึ้น โดยมีรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมามีการเปิดทางให้ผู้แทนกองกำลังชาติพันธุ์ห้ากลุ่มที่มีจุดยืนต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าหนึ่งในนั้นมีทั้งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงแนวร่วมแห่งชาติชินพรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเรนีรวมถึงผู้แทนจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า เอ็น ยู จี เดินทางไปญี่ปุ่นเป็นเวลาหนึ่งสัปศึกหนึ่งสัปดาห์นะครับ รายงานของสื่อญี่ปุ่นระบุว่าแม้รัฐบาลญี่ปุ่นยังคงสงวนท่าทีและมีความระมัดระวังที่จะยืนยันภารกิจนี้ซึ่งเบื้องหน้าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยหน่วยงานที่ไม่ได้สังกัดรัฐบาลแต่ว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดยืนยันกับนิเคอิเอเชียบอกว่าการจัดกิจกรรมที่มีผู้แทนกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และก็รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นอย่างรัดกุมเกิดขึ้นจริงๆรายงานของนิเคอิเอเชียยังระบุถึงขั้นว่าเจ้าหน้าที่ทางการญี่ปุ่นที่ได้รับการติดต่อมีท่าทีชัดเจนว่าจะสนับสนุนการเจรจากับทุกฝ่ายรวมถึงการประสานงานเจรจากับฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าด้วย ท่าทีของชาติต่างๆโดยเฉพาะชาติที่อาจมองว่าเป็นฝ่ายเสรีประชาธิปไตย กำลังถูกจับตามองอย่างมากในตอนนี้นะครับว่าตกลงแล้วจะมีการปรับกลยุทธ์ทิศทางท่าทีแล้วเข้าไปให้ความช่วยเหลือ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไปให้ความช่วยเหลือ รัฐบาลฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่ามากขึ้นจากที่เป็นอยู่หรือไม่ที่ผ่านมาเนี่ยชาติที่ถูกมองว่าหรือบอกตัวเองว่าเป็นชาติเสรีประชาธิปไตยเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับว่าไม่ได้เข้าไปมีบทบาท ในประเทศพม่า แล้วก็เป็นผลทำให้พม่ากลายเป็นรัฐล้มเหลวเหมือนในทุกวันนี้ ปรากฏว่ามีความเห็นที่น่าสนใจต่างนักวิชาการครับเป็นรายงานที่เผยแพร่ผ่านสถาบันโลวีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เป็นความเห็นของมอร์เทน พีเดอร์สันอาจารย์ด้านการเมืองระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียซึ่งเขาเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านพม่าอยู่แล้วนะครับ อาจารย์พีเดอร์สันเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาโลกตะวันตกประสบปัญหาต่อการตอบสนองต่อการรัฐประหารของพม่าเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และสงครามกลางเมืองที่ตามมา รวมทั้งยังพึ่งพากลไกแบบเดิมๆมากเกินไปซึ่งไม่มีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบัน นักวิชาการคนนี้ระบุว่าแม้จะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าหากรัฐบาลใดไปสนับสนุนทางการทหารต่อฝ่ายต่อต้านย่อมเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ชาติตะวันตกและจีนถูกดึงไปเป็นคู่ขัดแย้งในสงครามตัวแทนของพม่าแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังยากที่จะไม่สรุปสิ่งที่เกิดขึ้นว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการขาดจินตนาการในการสร้างนโยบายใหม่ที่คิดแบบครบวงจร เป็นการขาดการทดลองนโยบายใหม่ๆเพื่อให้มีประสิทธิภาพทางการทูตมากกว่าการทูตแบบเดิมๆแบบเก่าๆโดยนอกจากจุดสนใจของประชาคมโลกที่ดูเหมือนจะถูกเน้นไปที่สถานการณ์ในยูเครนหรือว่าสถานการณ์ในกาซามากกว่ามองมาที่สถานการณ์ในพม่านะครับปรากฏว่ามาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลทหารพม่า ที่ฝ่ายตะวันตกฝ่ายเสรีประชาธิปไตยต้องการปิดกั้นฝ่ายเผด็จการพม่าต่อตลาดโลกปรากฏว่านโยบายแบบนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับเพราะว่าอีกฝ่ายก็สามารถใช้วิธีอื่นๆมาทดแทนได้ง่ายๆเลย อาจารย์พีเดอร์สันเสนอว่าแทนที่จะเน้นมาตรการคว่ำบาตรเพียงอย่างเดียวเนี่ย ตอนนี้ประชาคมโลกอาจต้องคิดนวัตกรรมใหม่ๆในการจัดการกับวิกฤตพม่าด้วย อาจารย์ยกตัวอย่างว่า อาจจะต้องคิดถึงเรื่องการสร้างรัฐแบบคู่ขนานขึ้นมาครับ คำนี้หมายความว่าอะไรการสร้างรัฐแบบคู่ขนาน อาจารย์ยกตัวอย่างว่ามันอาจจะเป็นการให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มการปกครองในระดับภูมิภาค ในพื้นที่ที่รัฐบาลทหารพม่า ไม่ได้ปกครองแล้ว นี่ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้นะครับว่าพื้นที่ชายแดนติดกับไทยเนี่ย พื้นที่ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นพื้นที่ ที่ปกครองโดยรัฐบาลทหารพม่าที่กรุงเนปิดอว์แล้วนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ที่ติดกับไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การปกครองของกองกำลังชาติพันธุ์แล้ว อาจารย์พีโดสันกำลังอธิบายว่า หรือประชาคมโลก จะใช้นวัตกรรมใหม่ๆทางการทูต ไปสร้างรัฐแบบคู่ขนานไปให้ความช่วยเหลือหน่วยการปกครอง ที่อาจจะติดอยู่กับชายแดนไทยเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้อาณัติของกองกำลังชาติพันธุ์หมดแล้วก็เข้าไปให้ความช่วยเหลือแบบนั้นเลยหรือไม่ อาจารย์พีเดอร์สันซึ่งติดตามสถานการณ์พม่ามาโดยตลอดยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเวลาประชาคมโลกนึกถึงความช่วยเหลือจากนานาชาติที่จะส่งเข้าไปในพม่าเนี่ย ปรากฏว่าส่วนใหญ่ก็มักจะนึกถึงการส่งอาวุธเข้าไปช่วย ความช่วยเหลือด้านอาวุธต่างๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังมีโอกาสในการให้ความช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านอีกมาก ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องอาวุธหรือไม่ใช่อาวุธก็ได้ และอาจจะเป็นความช่วยเหลือที่เสี่ยงน้อยกว่าด้วย นี่ก็เป็นท่าทีที่หลายคนมองภาพกว้างออกไปนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คุณทักษิณคุยกับชาติพันธุ์ญี่ปุ่นขยับคุยชาติพันธุ์เรามองภาพกว้างกันต่อว่าเอ๊ะหรือนี่เป็นทิศทางกระแสลมจากนานาชาติที่กำลังผลักให้ชาติต่างๆที่มีบทบาทมีส่วนเกี่ยวข้อง ไปพูดคุยกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ไปช่วยเหลือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารพม่า มากขึ้น โจ่งแจ้งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาหรือเปล่า ทุกคนคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้ครับนี่เป็นประเด็นที่เราชวนคุยกันตั้งแต่ต้นรายการด้วยซ้ำว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเนี่ย นโยบายต่อพม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากชาติตะวันตกก็ได้ ถ้าสมมุตินานาชาติหรือชาติตะวันตกตัดสินใจไฟเขียวว่าฉันจะส่งความช่วยเหลือ และเป็นความช่วยเหลือที่จะไม่ผ่านมือรัฐบาลทหารพม่าเพียงฝ่ายเดียวแหละแต่ฉันจะส่งความช่วยเหลือ แล้วไปผ่านมือกองกำลังชาติพันธุ์แล้วไปผ่านมือฝ่ายต่อต้านรัฐประหาร ทุกคนคิดว่าถ้ามีการตัดสินใจแบบนั้นขึ้นมาวิกฤตในพม่าจะลุกลามมากขึ้นหรือไม่ มันจะยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงไปในกองเพลิงหรือเปล่า หรือนี่เป็นกลไกที่จะระงับยับยั้งไม่ให้สถานการณ์ในพม่าลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ ชวนคิดชวนคุยในประเด็นนี้กันนะครับ เปิดกว้างในความคิดเห็นเชิญที่ท่องท็อปแชทหรือว่าคอมเมนต์ในทุกช่องทางออนไลน์ที่กำลังดูอยู่เลยครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.